เพื่อนๆวันนี้นำเงิน เหรียญมาให้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับที่ผมถืออยู่นี่เป็น เงินเหรียญ ประเทศ ตุรกีนะครับ เพื่อนๆเห็นบน ขอบเหรียญนะครับ ตุรกี ประเทศ ตุรกีอยู่ ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับประเทศตุรกีอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับเรามาดูในแผนที่โลกกันเลยนี่คือตุรกี จะ นี่ครับดูในแผนที่โลกนะครับตุรกีอยู่ตรงนี้ ตอนใต้ลงมานะครับจะติดประเทศ ซีเรีย มาทางด้านนี้ก็จะติด ประเทศจอร์เจีย ครับแล้วก็ติดทะเลดำ เป็นประเทศที่ อยู่ในสองทวีปนะครับ ทวีปยุโรป ทางด้านนี้ และทางด้านนี้จะเป็นทวีปเอเชีย เขาถึงให้ขนานนามว่าเป็น ประเทศสองทวีป ถ้าเพื่อนๆจะบินไปเที่ยวนะครับประเทศนี้ก็ใช้เวลาสิบชั่วโมงนะครับจากประเทศไทยไปนะ อันนี้คือรายละเอียดที่ระบุนะครับ เมืองหลวงก็เป็น อันคารานะครับ แล้วก็เป็นยุโรปเอเชีย มาดูรายละเอียดบน เหรียญกันนะครับ อักษรที่ระบุไว้นะครับ ตุรกีเย นะครับ คุม ฮูริเย ติ บนบนเหรียญเขียนเขียนว่าไว้อย่างนี้นะครับ แล้ว บุคคลที่อยู่บนเหรียญนี้นะครับก็คือ ท่านประธานาธิบดีคนแรกนะครับของตุรกี ต่อไปนะครับเราไปดูด้านหลังกัน อันนี้คือด้านหลังก็จะมี สัญลักษณ์แล้วก็มีลวดลายเป็น ดอกไม้นะครับดอกไม้นี้ก็จะเป็นดอก ทิวลิป นะครับ เลขหนึ่ง ก็บอกถึงมูลค่าของ เหรียญนี้นะครับหนึ่ง ลีรานะครับ ซึ่งเป็นเงินไทย เท่าไหร่ หนึ่งลีรานี้เป็นเงินไทยนะครับ จุดแปดหนึ่ง หรือแปดสิบสตางค์นะครับก็คือไม่ถึงบาท มาดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับด้านหลัง ของการทำเหรียญนะครับที่มี ลวดลายสวยงามนะครับ เหรียญนี้ก็ ระบุไว้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เราไปดูขนาดของเหรียญกันนะครับเหรียญนี้เส้นผ่ากลางนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร นี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก ก็จะอยู่ที่ แปดจุดสอง กรัม เมื่อเทียบกับของเรานะครับ ครับเทียบให้ดูนะครับ หนึ่งบาท กับหนึ่ง ลีรานะครับ หนึ่งลีลีราเท่ากับจุดแปด บาทนะครับจุดแปดหนึ่งบาทอันนี้คือนี่คือเหรียญหนึ่งบาทของเรา ขนาดต่างกันนะครับ ครับก็นำเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับ เหรียญของประเทศ ตุรกีหรือตุรเกียนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสหรือมีการวางแผนไปเที่ยวประเทศนี้นะครับ ก็จะได้ รู้จักกับเงิน สกุลนี้นะครับ ลีรานะครับ ประเทศตุรกี เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ